สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft Pocket Edition นะครับ ผมว่าไม่น่าจะเรียกว่า Minecraft พี อี นะครับ ไม่น่าจะเรียกเลยครับ มี Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ บู ห้า ไปดูกันเลยครับ ความแตกต่างมีอะไรครับ อันนี้ก็เป็นโหมดเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีตัวลบนะครับ นี่ครับ คุณต้องกดเข้าไปที่ดินสอปุ๊บถึงจะลบโลกได้นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวเลือกคุณลบก็กดตัวนี้นะครับ คุณสร้างนะครับ แล้วแบบโหมดโหมดนี้โหมดนี้โหมดนี้ อันนี้ก็คือพื้นโล่งเลยครับ เหมือนเดิมครับ เอาไปนี่ครับ มีอะไรแปลกขึ้นไหมครับ มีครับ มีรูปซอมบี้นะครับ รูปซอมบี้ตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีสไปเดอร์แมน มินนี่ แล้วก็พิกซอมบี้ แล้วก็ซอมบี้นะครับ พิกซอมบี้ก็จะมีรูปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าซอมบี้ทำมืออย่างนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ภาคก่อนเขาทำมืออย่างนี้ไหมตบแม่งเลยตบแม่งเลย นี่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 ตายนะเมื่อไหร่มันจะตายวะนะครับ แล้วพิกซอมบี้นะครับ ก็จะถือดาบทำมือเหมือนนะครับภาคก่อนมันจะทำมือแบบนี้ครับจะ drop ทองไหมวะ drop ทองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับอ๋อนี่ครับสิ่งแปลกใหม่ครับ แล้วก็จะมีนมครับ กินแก้พิษนะครับ สามารถมีเนื้อซอมบี้เยอะนะครับ สามารถกินเนื้อซอมบี้ได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่า Enderman มันเปลี่ยนไปมากเลยครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนไปถึงไหน ไหนว่า Enderman เนี่ยครับ Inmen In Monster Monster อะไรวะ เออ แล้วก็มีเรือด้วยครับ In Monster นะ Enderman Monster Enderman เนมอะไรไม่รู้ครับ เยอะมากครับ มันก็เป็นธรรมดาครับ ก็ทำมาจากหมดถูกน้ำไม่ได้เหมือนเดิมครับ ถูกน้ำก็ไม่ได้ครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเสกในน้ำให้ดู นะครับ ก็อยู่บนน้ำไม่ได้เหมือนเดิมครับ มันแหลกนะครับ แล้วเรามาตกปลานะครับ เดี๋ยวย้ายไปที่อื่น ทีนี้แม่งแหละ โอ้ย ค้างค้าง เออ เออ หายแล้วครับ ต่อเลยครับ ที่การตกปลาก็ ครับ เดี๋ยวมันจะมีฟองมาหาเรา อ่า รอนะครับในจังหวะนี้ รอรอรอ โอ้ยไม่ตกแม่งนะ เดี๋ยวไปดูในพี่ดากี้แล้วกันครับ วิธีการพายเรือก็นี่ครับ กด กดซ้ายเลี้ยวขวา กดขวาเลี้ยวซ้ายครับ ถ้ากดพร้อมกันก็ไปข้างหน้าครับ นี่ครับ คุณต้องเปลี่ยนโหมด ไม่ใช่โหมดอมตะครับ มันจะพายเร็วกว่านี้ ที่ผมเคยพายครับ แต่ผมว่ามีเรือมันก็ดีขึ้นนะครับ นี่ครับ สกินก็ นี่ครับ สกินก็ ตอนนี้ก็เหมือนว่ามันเป็นบั๊กอีกแล้วนะครับทำให้มันนะครับ อันนี้ก็มีมากมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูตัวเกมภายนอกเลยนะครับ นี่ครับ ไอตัวเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ก็คือภาษานะครับ แต่ยังไม่มีภาษาไทยครับ ยังไม่มีนะครับตอนนี้ ตั้งค่านะครับ อันนี้มันมีตัวนี้เพิ่มมา ก็คือวอลลุ่มในครับ เสียงครับ นี่ครับ เห็นเปล่าครับ ไม่มีเสียง ถ้าผมปรับประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือโหมดครับ โหมดซอมบี้หรือ โหมดซอมบี้หรืออะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็คือมองเห็นตัว อันนี้ก็คือเพื่อนๆเข้ามาเล่นได้โหลดเซิร์ฟเวอร์ ก็หลายอย่างครับ ก็วิธีการเปลี่ยน skin นะครับ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ คุณสามารถเพิ่ม skin ได้นะครับ นี่ครับ เพียงแค่คุณคลิกเข้าไปในตัวนี้ครับ ปึ๊บ คุณก็ไปหา skin มานะครับ นะครับ นี่ก็คือสตีฟ อันนี้ก็คือแอนเนาะ เอกไม่รู้ครับ นี่ก็คือ อันนี้ผมไปหาโหลดมา อันนี้มันก็คืออะไรวะ ซูเปอร์แมนนะครับ ก็ขออำลาเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมติดตามหรือ subscribe ต่างๆด้วยนะครับ ถ้าใครเป็นโทรศัพท์ก็กดคำว่าติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย